สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราอยู่ที่หน้าเกม Circus Delight ของค่าย PG นะคะ เป็นอีกเกมหนึ่งที่ชอบเหมือนกัน ไปดูตารางการจ่ายกันก่อน ตารางการจ่ายมีลักษณะประมาณนี้เลยนะคะ scatter ลูกเป็นใหญ่เหมือนเดิมตัว Y แพงสุดนะ ขอนี่ ขอตัว Y มานะตัวตลกนะ3ตัวเข้าหมุนฟรีข้างในจะมีคูณ อ่ะการหมุนก็จะมี8 12 แล้วก็20นะคะ ตัวคูณก็จะมีคูณ2คูณ5คูณ12นะ ถ้าเราได้คูณ12คือแบบปึ้มบัมจระเข้มากอ่ะวันนี้ขอจะเล่น bet หนักๆนะคะ ด้วยความที่เรามีทุนมาที่ 44,000 นะคะไปเริ่มต้นที่ bet 50ขอกดเองนะ เกมนี้กดเองนะ ต้องกดเองนะเพื่อนนะ อย่างที่บอกนะ เกมนี้ต้องกดเองนะ ไม่รู้ว่ากดนานแค่ไหนนะ มันถึงจะมีให้นะเราจริงๆเราควรเริ่ม bet ยี่วะ เพื่อนว่าไง bet 5มันเกินไปปะ เพื่อนว่า bet 5มันจะเกินไปปะ ขออนุญาตตรงไปที่ bet ยี่แล้วกันนะ เดี๋ยวข้ามขั้นตอนมามันจะแดกยับนะ มันจะแดกไม่เหลือนะ ไม่เหลือชิ้นดีนะ มันจะแดกไม่เหลือชิ้นดีนะ สำหรับเกมนี้นะ แดกก็คือแดกยับ จ่ายก็คือจ่ายเต็มนะ ขอวายมาเยอะๆนะ ตัววาย ขอไอ้ตัววายมาเยอะๆนะ มันถึงจะ very good นะคะ ค่อนข้างใช้เวลาหน่อยไม่รู้ว่าวันนี้จะหาได้หรือเปล่านะ ไม่ค่อยมั่นใจ ไม่ค่อยมั่นใจนะ มา2อีกแล้วนะ มา2อย่าถาม3มาให้หน่อยเถอะมา มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยด้วยพี่ อ่ะ อาจจะไม่ชอบเลข2ไปอันต่อที่เลข3เพิ่มมานิดนึงนะค่อยๆขยับนะสำหรับเกมนี้นะอย่างที่บอกนะคะ ให้ตัววายมาเยอะ ไม่รู้ว่าจะได้เจอช็อตหนักๆหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้เราทุนมาเยอะนะส่วนมากทุนเยอะไม่ค่อยจะให้นะสำหรับเกมนี้นะ โรสลี่ขอลองดูละแต่ว่าไม่เชื่อหรอกนะมาลองเล่นเองรางวัลก้อนโตประมาณนี้เลยขอตัววายมาเยอะๆนะคะ ขอตัววายมาเยอะๆนะคะ ก็อยากได้ scatter ให้เพื่อนดูอะถ้าเราเข้า scatter แล้วเราอาจจะต้อง พรก่อนไปขออนุญาตให้มันไหลเองนะคะเมื่อกี้กดจนปวดมือ มาดูกันมันจะมีวี่มันจะมีเวลไหม มาหน่อยไหลเป็นน้ำ ไหลเป็นน้ำ ไหลเป็นน้ำเลยไม่ก็ตัววายมาเยอะๆนะ ขอตัววายมาเยอะๆชอบนะตัววายมาเยอะๆนะ จริงๆตัววายมาก็คือจบ ตัววายมาก็คือไม่ต้องเข้า scatter เลยนะสำหรับเกมนี้นะมันจ่ายบึ้งบ้ามากนะ แต่ตอนนี้มันไม่มานะ <laughs> ตอนนี้มันยังไม่มา อ่ะรางวัลก้อนโตก้อนแรกมาก่อนนะคะอยู่ที่840ขอบคุณเด้อ ขอบคุณเด้อ คือให้หน่อยแท้ มาดูกันว่าเราจะกดไปเท่าไหร่นะมันถึงจะเข้า scatter ให้เรานะเมื่อกี้เรากด ให้มันไหล 1,000 นะคะเราค่อยมาบวกลบเอานะว่ากดไปกี่ครั้งนะ เดี๋ยวว่ามาแล้วกดไป50กว่าครั้งเพื่อนมาแล้ว ต่อ bet 30นะ อย่างที่บอกนะคะ มีคูณเท่าไหร่นะ มีหมุน8หมุน12หมุน20เราจะเอาหมุน20นะ เอาได้หมุน8ควาย คูณละเพื่อนเราจะเอาคูณเท่าไหร่ คูณ12นะ <laughs> เหลือจะเชื่อ ไม่ตรงเลยนะ ช่างมันไม่เป็นไรนะ <laughs> แม่ ได้หมุนน้อยว่า อะ อย่างน้อยวายก็มาอยู่นะเมื่อคืน โอ้หมดเยอะว่ะ โอ้โห อ่ะประมาณนี้นะ เรากดไปทั้งหมด50ทีนะคะมันเข้า scatter ให้เรานะสำหรับเกมนี้นะ อาจจะไม่เหมาะสำหรับคนทุนเนาะคุณทุนเยอะนะสำหรับคนทุนน้อยนะเพราะว่าทุนน้อยค่อนข้างแจกนะคะทุนเยอะไม่ค่อยแจกนะอ่ะสำหรับวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ